ล่าง
คุณแม่
นั่นล่ะ
ผู้ใกล้ชิดเนาะ อีแม่นี่ต้องจอบเอาให้ได้เนาะแม่เนาะ เพิ่นบอกสี่งวดเอาบ่ได้ ได้งวดเดียวติแม่
ได้งวดเดียว
โอ้
บ่ได้ เพราะว่าเป็นหยังคือบ่ได้ เพราะว่าเลขสามตัวบ่เคยลงล่างเทื่อนะ
ใช่ละ เขาใช่ละ
ก็เลยพลาด ตาเฒ่า ไปไสล่ะ ดีอยู่ไสนอกบัดนี้ ผู้เพิ่นถืกทุกงวด
ตาเฒ่านี่ล่ะ เพิ่นถืกทุกงวด
ถืกเบิดเทิงหลาน ถืกเบิดเทิง
ถืกเบิดจุ่มเบิดจุ่มเพิ่น บ้านปากเปล่า
เบิดเฮียนก็ว่าได้ตัวแม่
นั่นล่ะ
คักแท้บาด เฮาไปอยู่ไส
ตาก็บ่ได้เห็นปานใดเลย
เราไปอยู่ไส เพิ่งมาเจอแม่ ไอ้บ่าวไปอยู่ไหน
ก็จักสิว่าจั่งใดก็ว่าเฮฮาเคยมาอยู่เนาะ
เคยมาอยู่ ได้
แม่ บอกกันอยู่ แม่ชื่ออะไรครับผม
ฮะ
แม่ชื่ออะไรครับผม แม่
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นแม่
แม่นาง
แม่นาง
จ้ะ
ครับผม
โอ้ย ยังจะเอาชื่อออกอยู่ <laughs> ไม่อยากออกอยากอาย
ยังออก แต่หน้ายังออก
บ่ทันแล้วล่ะแม่ ไลฟ์สดกัน
พอละค่ะ พอละ
เดี๋ยวนี้ลูกไผ่ลูกสาวบ่ได้อยู่นำบ่แม่
บ่ อยู่แต่ตากับตานี่
สองคนเท่านั้น
กับหลานสาว
ว่าบ่ได้อยู่นำไผเด้อ เพิ่นอยู่ผู้เดียวเด้อ
ที่ตะกี้ก็ตะกี้ก็มีลูกไผ่กับลูกสาวออกไปหาพวกผม เขามาบ่ถือ
ลูกไผ่
ลูกไผ่
อันลูกไผ่อยู่บ่
แม่น
แม่น ตอนมาที่แรกมาบ่ถืกเพิ่นไปรับ
แม่นบ่
จ้ะ
สิแม่น
นี่คือเดียวกันกับ
ตอนมาที่แรกนั่นลูกไผ่ไปหา บัดนี้เขาปากันแล้วล่ะ
ก็ปาแล้วล่ะ พวกพอดีลูกชายเพิ่นเลยบ่อยู่ เลยไปนอกแล้ว นั่นล่ะ
ถ่ายรูปแม่กัน
เอางวดนี้คุณแม่ตามที่ตอนปู่มา ปู่แม่อยู่ใกล้ชิด
เพิ่นมา
ค่ะ
มื้อใดล่ะ มื้อวานเพิ่นก็มาแม่นบ่ มื้อก่อน มื้อก่อนนี่ล่ะ มาเพิ่นฮ้องแฮงคือหยังแม่น แต่ว่าหั้นบ่แม่นเสียง นี่เป็นเสียงนาค ฮ้องท่วมเฮือน เพิ่นก็บอกนี่ล่ะ 495
495
จ้ะ
ปู่นาคมา
ปู่มาจากภูเขาควายล่ะ
จ้ะ
เพิ่นฮ้องคือเสียงนาค
โอ้
อ๋อ
เพิ่นให้ 495
จ้ะ เท่านั้น ลำอิดขึ้นลำอิดเพิ่นก็ว่า ผู้ใดเว้าองค์หนึ่ง อยากได้หกโตบอกกูมาดู ว่าซั่น ตาเฒ่าลาวโสกันเล่นกับหมู่
ค่ะ
ก็เลยให้เท่านั้นล่ะค่ะ ให้เท่า 495
เห็นแต่อีแม่ตบมือเป๊ะแล้วนะ
คักที่
เพิ่นว่า
คักแล้วงวดนี้
กลับเมือบ้าน บักหำ หรือทุกคนอยู่นี่ ให้สูฟ้าวไปแปล แต่ว่าว่าสิบ่บอกเป็นโตเด้อ ว่าย้านลาวรู้ บ่อยากให้ลาวรู้นะ ปู่ลาวสิมาแบบใดนะ
ค่ะ
นั่นล่ะ ถ้าฟังเอามือขอนๆ จังซี่นะ นั่นล่ะ บาดนี้ พอดี มื้อนั้นก็สิได้ 98 เนี่ย 981 นี่ พอดีปู่เพิ่นมาสวมแหวนให้ลูกชายเพิ่น มันบ่มื้อนั้น
จ้ะ
นั่นล่ะ เพิ่นได้เอาไม้กันเฒ่าจี้หัวตาเฒ่า มึงจำได้บ่ มึงจำได้บ่ จังซี่นะ 981 นั่นน่ะ มึงอย่าลืม มันอยู่ล่าง ว่าซั่น บอกปานนี้
ไม่ โอ้
แม่น
ไม่ได้
ตัดเลนได้ 9889
แม่น นี่เด้ แม่เขียนไว้อยู่นี่เด้
ปาด
นี่เด้
แต่แม่หันมา หันมาแม่
โอ้
โอ้ นั่นเด้
เพิ่นตัด
โอ้
เพิ่นตัดหาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ เพิ่นว่าให้ แต่ว่า 85 บ่ได้เขียนใส่หม่อง
ค่ะ
เลขสามตัวเพิ่นให้บ่เข้า นั่นล่ะ
มี 5566 บ่มีแต่ 44 เนาะ
บ่มีแต่ 44
จ้ะ บ่มีแต่ 44 ปู่เฒ่าเด้มาให้ 5566 ปู่มาแต่คำชะโนด
ค่ะ
มาให้ 55 กับ 66 แล้วก็ 981
จ้ะ
คันกูซิง เพิ่นว่าบ่
ค่ะ
จ้ะ
คันพ่อซิง ซิงเขาได้ คันเขาบ่ล็อก มันสิออก 981 นี่ล่ะ อีนางน้อย ว่าปานนี้
โอ้
บัดนี้งวดนี้ที่ประเด็นนั้นแม่เขียนไว้ไสจ้ะ
ฮะ
ที่งวดนี้ที่
งวดนี้นะคะ
ที่
แม่บ่ได้เขียนเด้
ที่แม่
เขียนไว้อยู่หม่องใดบุ นี่เด้
อยู่เล่มใดบ่แม่ อยู่อันนั้นเด้ เปิดอีก
ที่แม่เขียนไว้สี่ตัวนะครับผม
โอ้ยแม่เราสิเขียนให้
เออ เราสิเขียนใหม่
เออ เขียนให้ใหม่
โอ้
หาต้อง
นี่คำทูลแปลออกมา ที่คำนวณแปลเป็นจังซี่ เพราะว่าผู้เพิ่นอยากได้หลายโตแม่นบ่ นี่ นี่ นี่ค่ะ
โอ้ มีสี่ตัวด้วย
นี่ค่ะ
โอ้
ตัดเล่นอยู่นี่แม่นบ่แม่
จ้ะ จ้ะ นี่
โอ้
นี่
ให้ตัดเอาแม่นบ่แม่นี่
จ้ะ
เอาแม่
มีสอง มีสองนำแม่
แม่น
สอง
เพิ่นว่าผู้ใดอยากได้หกโต กูสิให้สูสี่โต สี่โตมันเป็นสองคู่ เพิ่นบอกเท่านั้น เพิ่นก็เลยแปลออกมานั่นล่ะ แปลออกมาให้แล้วน่ะ
สี่โตเป็นสองคู่
จ้ะ
อ๋อ ก็เห็นที่แรกที่แม่มี 2442 นำน่ะบ่
แม่น
สี่โตเป็นสองคู่
แม่นนั่นล่ะ
แต่ที่ปู่เว้ามื้อนี้นี่ เพิ่นบ่ได้ยิน เพิ่นว่า 24 เนาะ
แม่น
บ่ได้เขียน
บ่ได้ยินเลยนี่
เอาหมดทุกตัวมันสิตก
เออ
เพิ่มเติม
จึ๊ก
จึ๊กจึ๊กแม่จึ๊กจึ๊ก
นี่จึ๊กเลยครับ
จึ๊กจึ๊ก
มาเมื่อวานนี่เพิ่นมาอีแม่
เพิ่นมาเมื่อวานนี่
เพิ่นมาว่านไทสว่างมาเด้
แบบนั้นน่ะเรา
ไทสว่างมา บ่บอกเป็นโตให้เด้อ เพิ่นบอกจั่งซี้ ช้างสองโตมีคนขี่หัวเท่านั้น เพิ่นก็บอก
ค่ะ
ข้าถาม เขาเจ้าถามปานใดก็บ่บอก
ครับ
ก็เลยตีเอา 95 เท่านั้น
คนเนี่ยปิ่นมาทางนี้นำเด้อ
ค่ะ
นี่บ่ครับ
จ้ะ
2495 ตัวนี้
แม่น ผู้อยากได้หกโตเด้
โอ้
แต่ว่า
เพิ่นแปลออกมา เพิ่นก็แปลให้เฮาเทิงๆ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าถ้าอยากได้หกโต ปู่สิให้สี่โตแม่นบ่ค่ะ บัดนี้เลยว่า
เพิ่นบ่บอกเป็นปริศนา เพิ่นบอกจั่งซี้ออกมาเลย
จ้า
แต่ว่าหมู่บ้านเพิ่นบอกเป็นปริศนา แต่ว่าปลายตัวเดียวกันอยู่ นั่นล่ะ
เพิ่มเข้าไป 42 แม่นบ่
42 มาแต่
42
ที่แรกเลยค่ะ
24 มาแต่ที่แรกเลยแม่นบ่
จ้า แม่ มาแต่ที่แรกเลย
เพิ่นว่าจังใดก็จ้า ตอน
เพิ่นว่า ผู้ใดเอาผู้หนึ่งหั่นอยากได้หกโตว่าซั่นว่า เอาบอกพ่อดูว่าซั่น
ค่ะ
พ่อสิให้แค่สี่โต เพิ่นเลยบอกว่า 2495 แต่ว่าสูเฮ็ดเป็นบ่ เพิ่นบอกให้ คันสูเฮ็ดบ่เป็นสูก็ซื้อ 495
จ้ะ
เพิ่นก็เลยบอกจั่งซี้
ถ้าบ่เป็น
นี่แล้วเขาก็ตัดในสี่ตัวนี่ล่ะ เฮ็ดเป็นบ่น่ะ ในนี่ล่ะ ในสี่ตัวนี่ล่ะ
นี่ล่ะในสี่ตัว
ข้างหน้าสองตัวยังใส่เนาะ จังสิได้รู้
แต่ว่าปู่เกศแก้วเพิ่นมา เพิ่นบอกเที่ยวเดียวเพิ่นก็แล้วเลย
ค่ะ
909 เพิ่นก็บอกไปเลยโลด บ่ได้เฮาได้สอบ
พอบอกเลขแล้วก็ไป บ่ได้ถามเลยแม่น
บ่ได้สอบ ตั้งแต่มื้อปีกะปีก่อนเห็นบ่ ลาวก็นอนอยู่หลังนั้น แม่ก็นอนอยู่พี้ น้อยน้อย ซั่น ตี 4 บ่ล่ะ จ้า มา มา ซั่น ก้มเกาะ ก้มเกาะ เอามือคัดหลังมา ปะ พ่อสิพาไปซื้อเลข ว่าซั่น ซื้อตัวใดล่ะพ่อ บ่ได้ยากเด้ ปากยาวบ่อึดก็เลยว่าจั่งซี้ เอาอีสัน กูกลับเมียดอก กูบอกมึง มึงซื้อเอาเด้อ 171 ว่าซั่น ยิงหีใส่ได้ 60,000
สามตัว
ลูกก็ว่าแม่ซัวอยู่
ปีนั้น
วันหนึ่งเพิ่นให้ 909 ลูกก็ว่าแม่ซัวอยู่ บ่หมุน นั่นล่ะ
บ่หันหัวหันท้ายเนาะ
แม่น แต่ว่าบ้านนี้บ่ใครฮู้นำดอก นอกจากบ้านอื่นเขาเจ้ามาเฮ็ดหยังนำ เขาเจ้าสืบแซวซะ
จ้า
นั่นล่ะ
อ๋อ นี่เนาะค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ได้ยินชัดเจนคือ 495 เนาะจ้ะแม่
แม่น
ใจหมุนนำ
แต่ว่าสว่างมาเขาเจ้า ลาวบ่บอกเป็นโต ลาวบอก
เป็นปริศนาบ่ค่ะ
จ้า บอกเป็นปริศนา คนขี่หัวช้างเพิ่นก็บอกเท่านั้น
ค่ะ ชัดเจน ชัดเจน
พอละ <laughs> ได้แม่ออกโดนหลาย อยากอายเขาเจ้า <laughs> แต่มื้อนั้นไปวัดหมู่
จัดหนักแล้วตอนนี้คุณแม่
เพราะว่าคุณแม่เราอยู่กับปู่มาตลอด เราเข้าใจดิ
มันไปเวียกอยู่ คันลาวสิเป็น ลาวก็เว้ากากๆขึ้นมาโลดจังซี้น่ะ นั่นล่ะ
คันปู่สิมาเทียมกับมา
แม่น มันสิเฮ็ดเวียกเหี่ยย่อยมันย่างอยู่กะซ่าง กะเทียม อันเทื่อก็คือเฮาเว้าเล่น